สวัสดีครับ พบกับเขยแพร่พากินพาแอ่ววันนี้ เอ่อก็จะพามาเอ่อร้านหมู หนึ่งหมื่นสองพัน วอนนะครับ ก็คือประมาณ เอ่อสามร้อยหกสิบบาทนะครับ ไม่จำกัดเวลานะครับ กินได้เต็มที่นะครับ มาดูวัตถุดิบในร้านนะครับ ครับ นี่เป็นเครื่องเคียงต่างๆนะครับ ของในร้านนะครับ สไตล์ของเกาหลีเลยนะครับ มีเนื้อนะครับ มีหมูนะครับ นะครับ ครับ เป็นหมู มีแบบหมักนะครับ แบบไม่หมักนะครับ มีซี่โครงนะครับ เนื้อหมูติดซี่โครง มีเนื้อนะครับ ครับ มีทั้งสองแบบ อันนี้เป็นเนื้อชายซี่โครงนะครับ กินได้เต็มที่ครับ ไม่จำกัดเวลาครับผม สามร้อยหกสิบบาทนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับร้านหมูย่างเกาหลีนี่คือ หมูม้วนครับ เป็นหมูม้วน ครับ เข้ามาแล้วอย่าลืม สั่ง เครื่องดื่มด้วยนะครับ เพื่อเป็นมารยาทในการที่จะ ทาน ในร้านหมูนะครับ พร้อมแล้วเริ่มกันเลยครับ เราก็ไปเลือก วัตถุดิบที่เราต้องการที่จะกินนะครับ วันนี้เต็มที่นะครับ ครับ อันนี้จะเป็นเตาถ่านนะครับ พร้อม เอ่อ เตาย่างเป็นเพลทวางนะครับ เตาย่างแบบนี้ดีมากเลยครับผม ไม่ค่อยติดกระทะนะครับ แล้วพร้อมมา พนักงานก็จะมาเซตไอ้เครื่องดูดควันให้นะครับ ครับ สามารถย่างได้เลยครับ น่าทานมากเลยครับผม อันนี้สำหรับ หมูย่างเกาหลีสไตล์เกาหลีแท้ๆในร้านเกาหลีเองนะครับ ส่วนน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มก็จะเป็น มีน้ำจิ้มงานะครับ เป็นน้ำมันงาบวกเกลือบวกพริกไทยนะครับ แล้วก็จะเป็นซอสลักษณะเป็น คล้ายๆเต้าเจี้ยวเค็มๆนิดหน่อยนะครับ ผักเครื่องเคียงก็จะมีประกอบไปด้วยส่วนใหญ่เป็นผักสลัดนะครับ มีกิมจินะครับ มีหัวไชเท้าดองนะครับ แล้วก็ ที่ เขาจะมาให้เราก็คือ หัวหอมนะครับ ซอย แช่ใน น้ำซอสเกาหลีนะครับ ถ่ายรูปส่งนิดหน่อยครับ เซลฟี่ครับ ครับ ดื่มน้ำนิดหน่อยครับ พร้อมแล้วครับ สำหรับวันนี้เขยแพร่พามาทานในบรรยากาศร้านของสไตล์หมูย่างเกาหลีนะครับ ให้ได้เห็นบรรยากาศของหมูย่างนะครับ ในร้านเกาหลีนะครับ หมูก็ค่อนข้างจะชิ้นใหญ่นะครับ เวลาชิ้นใหญ่เสร็จเราก็จะใช้ด้วยกรรไกรซอยด้วยกรรไกรนะครับ ให้เป็นชิ้นเล็กลงนะครับ การที่เป็นหมูย่างที่เป็นชิ้นใหญ่นะครับ ทำให้ข้างนอกสุกแต่ว่าข้างในยังมีความฉ่ำน้ำอยู่นะครับ ทำให้ได้รสชาติ ของ หมูที่ นุ่มนะครับ ไม่เกิดความแข็งกระด้าง ต่างจากหมูชิ้นเล็กๆที่ไปโดนความร้อนแล้วก็ แห้งหรือว่าเกรียมลงไปนะครับ อันนี้เป็นผักสลัดนะครับ แล้วก็จะห่อด้วยเครื่องเคียงนะครับ แล้วก็ เหยาะด้วยน้ำจิ้มนะครับ เป็นการทานแบบสไตล์เกาหลีนะครับ วันนี้จัดเต็มที่ครับผม ไม่จำกัดเวลาด้วยครับผม ในราคา สามร้อย หกสิบ บาทนะครับ วันนี้ทานคุ้มครับผม ครับ ห่อแบบนี้นะครับ เข้าปาก โอเคครับ ได้รสชาติอรรถรสอีกแบบหนึ่งครับ ของสไตล์ในร้านเกาหลี แล้วก็เป็นหมูย่างเกาหลีแท้ๆนะครับ ในราคาขนาดนี้ก็ถือว่าเอ่อ พอรับได้ครับผม ราคาไม่แพงมาก แล้วก็ไม่จำกัดด้วย สามารถทานได้เต็มที่ เอ่อ แล้วก็ในเกาหลีเองด้วยครับ ซึ่งถ้าเกิดเรา เอ่อ ขณะที่ในบ้านเราเองก็ยังตกประมาณ สองร้อย กว่าบาทนะครับ เป็นสไตล์ของเกาหลีแบบนี้นะครับ น้ำจิ้มจะออกค่อนข้างจะเค็มนิดหน่อย ตอนนี้เริ่มย่างทานไม่ทันแล้วครับ พนักงานเริ่มเหล่แล้วครับ ถ้าเกิดมันมีความเกรียมๆเราจะเช็ดด้วยขนมปังนะครับ เป็นขนมปังแห้งๆนะครับ มาเช็ดทำความสะอาดพื้นเตานะครับ ให้สะอาดเหมือนเดิมนะครับ ครับห่อแบบนี้นะครับ ครับ พร้อมแล้วก็ทานได้เลยครับ ค่อนข้างจะอร่อยเลยทีเดียวครับ เพราะว่าได้ความร้อน ได้หมูที่มีความ นุ่มนะครับ มีความร้อน แล้วก็สุกใหม่นะครับ หมูหมักของเกาหลีก็จะมีความหวานอยู่ในตัวนะครับ จะหมักด้วยความหวานมาตัดกับซอสที่มีความเค็มนะครับ ก็ลงตัวเลยทีเดียว โดยเฉพาะซอสที่เป็นน้ำมันงาผสมเกลือนะครับ มีความหอมน้ำมันงานะครับ มีความหอมพริกไทยนะครับ มีได้ความเค็มจากรสเกลือนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่ามีเสียงนินทาจากด้านหลังนะครับ พนักงานเริ่มแซวครับ จิบน้ำครับ อันนี้เป็นปูนะครับ เป็นปูดองเอ่อ ด้วยซอสเกาหลีนะครับ เป็นปูดองซอสเกาหลี เป็นปูม้าครับผม วันนี้มีปูม้าดองซอสเกาหลีด้วยนะครับ อร่อยเลยทีเดียวครับผม เอ่อ ก็มีความมีรสชาติของซอสเกาหลีในตัวเองนะครับ เห็ดออริจิก็มีนะครับผม สไลด์บางนะครับ แล้วเรามาย่างนะครับ ก็ได้ความหอมอร่อยเลยทีเดียว ถ้ามีคราบ เอ่อ เราก็จะเช็ดด้วยนะครับ เอ่อ ขนมปังนะครับ ทำความสะอาดพื้นผิวเตานะครับ เอ่อ รู้สึกว่าทำความสะอาดง่ายได้ง่ายเลยทีเดียวนะครับ ไม่ติดพื้นผิว เอ่อ เตาที่ย่างเลยครับ ครับ ชิ้นใหญ่นะครับ ย่างพอเหลืองนะครับ ก็จะมาซอยด้วยกรรไกรที เพื่อง่ายในการรับประทานนะครับ แต่ความหนาของชิ้นเนื้อและชิ้นหมูเนี่ยครับ ค่อนข้างจะหนาทำให้ เอ่อ ทั้งสองด้านเนี่ยมีความเกรียมสุก แต่ว่าด้านในยังมีความฉ่ำน้ำอยู่นะครับ ทำให้รสชาติหมูเนี่ยมีความอร่อยเลยทีเดียว เติมได้เรื่อยๆครับผม ไม่จำกัด ย่างไปกินไปครับผม แต่ไม่ค่อยคุยกันเลยนะครับ กินอย่างเดียวตอนนี้ อร่อยมากเลยทีเดียวครับ เอ่อ หมูก็จะมีความหลากหลายใน เอ่อ ส่วนที่เอามาย่างนะครับ มีทั้ง เอ่อ เนื้อหมูติดซี่โครง เนื้อหมูชายโครงนะครับ แล้วก็เป็นหมูที่เป็นคล้ายๆเบคอนนะครับ มีหลากหลายส่วนทำให้เกิดความการย่างและเกิด เอ่อ รสชาติที่ต่างกันเยี่ยมครับ เวลาย่างแล้วก็รู้สึกว่า เอ่อ น้ำมันจะถูกรีดออกด้านข้างได้ดีมากเลยครับ เตาลักษณะเช่นนี้เป็นเตาที่ค่อนข้างจะดีทีเดียว เกาหลีออกแบบเตาได้ดีนะครับ แล้วสามารถ เอ่อ เอ่อ ดูดควันขึ้นไปทำให้ไม่เกิด เอ่อ การสำลักควันหรือการเหม็นควันนะครับได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งครับ ช่วงอากาศเย็นๆ อากาศหนาวๆนะครับ เอ่อ อุณหภูมิ เอ่อ เลขตัวเดียวนะครับ แล้วก็กินของร้อนๆนะครับ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะได้อรรถรสเลยทีเดียวนะครับ ได้ของร้อนใหม่ตัดกับอากาศที่เย็นนะครับ อร่อยด้วยและได้ความอบอุ่นด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นหมูบดหมักนะครับ ทำเป็นแผ่นคล้ายๆ ลักษณะเหมือน แฮมเบอร์เกอร์ด้านในนะครับ มีความหวานในตัวเองนิดหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ถือว่าอร่อยเลยทีเดียวครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะคุ้มนะครับ เขยแพร่นั่งอยู่ประมาณสองชั่วโมงกว่าแล้วครับ นี่ครับ ทานไม่เหลือเลยครับ ทานไม่เหลือเลยจน เด็กในร้านก็เริ่ม มองแล้วครับ ครับสมควรแก่เวลาในการคิดตังค์นะครับ มีน้ำสองขวดนะครับน้ำสองขวดบวกน้ำสองขวด รวมเบ็ดเสร็จก็อยู่ที่ สามหมื่นวอนครับผมสามหมื่นวอนนะครับ ก็เก้าร้อยบาทครับตกคนละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับสองคนนะครับ เจ้าของร้านบอกเอ่อให้มาอีกรอบนึงครับ ครับฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้เขยแพร่ด้วยครับว่าคลิปหน้าเขยแพร่จะพาไปไหนพาไปกินอะไรนะครับขอบคุณมากครับ